YouTube ของดีที่หลายคลินิกมักมองข้ามในการทำการตลาดออนไลน์ พอพูดถึง YouTube เนี่ยเราคุ้นชินกับแพลตฟอร์มนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าหลาย ๆ คลินิกเกือบจะ 100%เลยดีกว่า ที่คลินิกที่ทำการตลาดกับเราเนี่ยจะต้องมีแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยเข้ามาอยู่ในกลยุทธ์ด้วยตั้งแต่วันแรกที่เราร่วมงานกัน เพราะเรามีตัวเลขสถิติอ้างอิงต่างๆ ว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม medium หรือ high-end เข้าไปเนี่ยเขามีการเสพ YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็โอกาสปิดการขายสำหรับคลินิกที่มีการทำการตลาดบน YouTube เนี่ย billing ที่เกิดขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยมันมีสูงกว่าทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ไม่ได้หมายความว่ามันสูงแบบอยู่ตลอดอยู่ที่เดียวนะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือมันดูดีไม่มีสัดส่วนตัวเลขที่ชัดเจนว่ากลุ่มลูกค้าที่มาจาก YouTube เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อ ปัญหาก็คือหลายคลินิกมักจะมอง YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มแบบท้ายๆเลย พอๆกับเว็บไซต์เลย คือเอาไว้ทำทีหลัง โดยเฉพาะคลินิกที่เป็นคลินิกเปิดใหม่ 1 ปีแรก 2 ปีแรกใน YouTube เนี่ยจะยังไม่ได้อยู่ในหัวอยู่ในกลยุทธ์การทำการตลาดเลย เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรสูง มันใช้ทีมงาน มันใช้พละกำลังในการถ่ายทำเนี่ยอย่างเนี้ยที่เราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยมันดูมันง่ายนะ ก็มีแค่คนพูด มีไมค์มีกล้องก็น่าจะจบแล้วไหมอะไรประมาณนี้แต่หลายๆคลินิกเนี่ยจะทำให้เกิดช่อง YouTube หรือว่าคลิปคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยได้เนี่ยมันเป็นมีปัจจัยหลายอย่างมากๆทำให้หลายๆคลินิกเนี่ยไม่มีความพร้อม ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยก็ว่าได้ มันเลยกลายว่าลืมๆกันไป YouTube เอาไว้ท้ายๆแล้วกันพร้อมเมื่อไหร่ค่อยทำก็จะเข้าสู่กระบวนการไปแข่งขันกันอยู่บน Facebook Instagram TikTok วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังว่า YouTube เนี่ยมันมีความ unique มันมีความเฉพาะเจาะจงที่นำมาใช้กับธุรกิจคลินิกความงามแล้วมัน work ยังไงบ้าง ข้อที่ 1 เลยนะครับ YouTube เนี่ยให้ได้ในเรื่องของ detail detail คืออะไร คือตอนนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราอยู่ในยุคของทุกอย่างคือพยายามทำให้สั้น เข้าใจง่ายกระชับกันหมด TikTok ก็ 1 นาที 2 นาทีไม่ควรเกิน Instagram Reel Short อะไรต่างๆ คือทุกอย่างมันถูกออกแบบมาว่าให้สั้นให้เร็วให้แบบกระชับ แต่กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อเนี่ย insight ของเขาจริงๆ แล้วต้องบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรที่มันรวดเร็วอะไรขนาดนั้น เขาต้องการเสพ detail คุณหมอเป็นใคร จะรักษาโปรแกรมนี้จะต้องมีขั้นตอน มีวิธีการ มี mindset มีการให้บริการกี่ step อะไรยังไง คือเหมือนเขาต้องการทราบ detail ในแต่ละโปรแกรมในแต่ละบริการ ก่อนที่จะเข้ามาทัก inbox ทักแชท ทักไลน์ในสื่อการปิดการขายอื่นๆที่เรามี เขาจะต้องขอดู detail กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือถ้าเขาไปรับบริการแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง YouTube มันเลยให้ได้ในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรายกมาเป็นอันดับหนึ่งว่ามันสำคัญมาก คือการให้ detail รายละเอียดว่าบริการนั้นมีขั้นตอนอะไรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้หรือลูกค้าที่จะมารับบริการบ้าง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสถิติใหม่ก็คือเรื่องของพอดแคสต์ การที่คุณหมอออกมาให้ความรู้ยาวๆบางทีเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงยังมีเลย ลูกค้านี่นั่งฟังนี่ชอบมากๆเลย ฟังเพลินๆทำงานไปด้วย ขับรถไปด้วย ฟังไปด้วย คือ detail มันจะซึมเข้าไปในความคิดของเขาโดยอัตโนมัติว่าคุณหมอท่านนี้เก่งหรือไม่เก่ง คุณหมอคลินิกนี้ให้บริการเป็นยังไง มี mindset ในการให้บริการคนไข้ลูกค้ายังไงบ้าง มันเหมือนกับเขาได้เห็นรายละเอียดเชิงลึก มากกว่าที่จะเป็นฉาบฉวยผ่านคลิปสั้นๆ Reel หรือ TikTok อะไรพวกนี้ ไม่ได้หมายความว่าคลิปสั้นมันไม่ดีนะ เพียงแต่ว่ามันตอบโจทย์กันคนละมิติคนละมุมกัน คนที่เขาต้องการรายละเอียด detail เนี่ยเขาจะเสพ YouTube นานมากๆ มันเลยเป็นสถิติให้เราได้วัดผลกันว่าลูกค้าใหม่ที่มาจากกลุ่มแพลตฟอร์มคลิปสั้นกับ YouTube เนี่ย billing แตกต่างกันชัดเจนมาก แต่ก็อย่างที่บอกอะครับว่าการทำ YouTube เนี่ย มันใช้ทรัพยากรเยอะ กล้องคุณหมอก็ยังไม่รู้เลยจะเอากล้องยี่ห้อไหนรุ่นอะไรสเปคยังไงนึกออกใช่ไหมบางที่ก็ไม่มีพนักงาน in-house อีก ไหนจะตัดต่ออีกจัดแสงนู่นนี่นั่นคือมันดูยุ่งยากไปหมดสำหรับเขามันเลยกลายมาเป็นเรื่องเอาไว้ทีหลังแล้วกัน วิธีแก้ปัญหาอย่างง่ายก็คือ เรารับ in-house มาหนึ่งคนที่เขาแบบเหมือนเป็นครบวงจรในเรื่องการถ่ายทำวิดีโอมาโอเค อันเนี้ยเป็นข้อแรกที่สามารถตอบโจทย์ได้ แต่ก็ต้องดูว่าโครงสร้างของเราเอื้อหรือเปล่า เงินเดือนกับสเปคของพนักงานตำแหน่งเนี้ยก็อย่างน้อยๆต่ำๆก็ต้องมี 25,000 บาท หรือ 30,000 เอาแบบมือโปร ถ้าเบ็ดเสร็จทุกอย่างในทุกๆตำแหน่งเนี่ยในคนเดียวเนี่ยอาจจะต้องจ้างถึง 40,000 บาท ก็เป็นได้ หรือจะจ้างเอเจนซี่ข้างนอกก็เป็นเรื่องที่หลายๆคลินิกทำอยู่นะปัจจุบันก็คือเรียกมาเลย เรียกมาคุยเลยว่าเอเจนซี่เจ้าไหนเก่งเรื่องวิดีโอหรือว่าเรื่องของการทำสคริปต์คอนเทนต์คิด topic ต่างๆ ให้หมอได้ออกมาให้ความรู้ให้ข้อมูล ไปในรูปแบบที่เราอยากจะให้มันเป็น ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หรือจะเป็นคลิปวิดีโอแบบกึ่งสั้นกึ่งยาว 3-5 นาที หรืออาจจะเป็นแนวแบบไลฟ์สดไปเลยก็เป็นได้ เพราะ YouTube เขาก็มีฟังก์ชันไลฟ์สดอยู่แล้ว